อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับช่วงที่2ของรายการ คันลองสันติธรรม ซึ่งในวันนี้นั้น จะเป็นรายการพิเศษซึ่งอยู่ในช่วงของเทศกาลซึ่ง เราจะทำการรำลึก นึกถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ที่เกิดขึ้นกับหลานท่านศาสดาลูกหลานท่านศาสดา นะครับที่มีการรำลึกถึงท่านโดยมุสลิมส่วนหนึ่งทั่วโลกนะครับที่จะใช้วันเวลาในช่วงนี้ทำการรำลึกซึ่งเราเรียกว่าเดือนเข้าสู่เดือนมุฮัรรอมและในเดือนแห่งเดือนนี้ ซึ่งเป็นเดือนแรกของปฏิทินอิสลามนั้น มีเหตุการณ์ที่สำคัญและมีวันที่สำคัญวันหนึ่งที่เราเรียกกันว่าวันอาชูรอซึ่งวันนี้นั้นเราจะคุยกับวิทยากร ที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมเพื่อให้ท่านผู้ชมนั้น ได้รู้จักว่าวันนี้ หรือว่าเดือนมุฮัรรอมนั้น มีความเป็นมาและมีความสำคัญอย่างไรและเหตุการณ์ในวันอาชูรอนั้นเกิดอะไรขึ้นกับลูกหลานของศาสดาครับพบกับวิทยากรของเราคืออาจารย์ฟารีด เด่นยิ่งโยชน์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่าน อาจารย์ฟารีดครับ
ครับ
เรา มาคุยกันถึงเรื่องของเดือนมุฮัรรอม ซึ่งถือว่าในช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงเวลานี้พอดี
ครับ
ซึ่งเป็นเทศกาลจริงๆแล้วเนี่ย ในปฏิทินอิสลามเนี่ยมันเป็นเดือนแรกใช่ไหมฮะเป็นวันขึ้นปีใหม่ของอิสลาม
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าในศาสนาอิสลามเนี่ยการนับปีทางจันทรคติใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็ในเดือนมุฮัรรอมหรือว่าเดือนแรกของปฏิทินอิสลามเนี่ย ในทัศนะอิสลามเนี่ยไม่ได้มีการเฉลิมฉลองอะไรกันใช่ไหมฮะ อยากให้อาจารย์ได้เกริ่นสักนิดหนึ่งว่าในเดือนเนี้ย
ก็ ฮะ ครับ
ในปฏิทิน อิสลามนั้นเป็นเดือนยังไงนะครับ
ครับก็คือ เดือนของอิสลามเนี่ยก็เป็น ปฏิทินเนี่ยก็มี12เดือนเหมือนทั่วไป
ครับ
แต่ว่านับ วันขึ้นเดือนหรือว่าสิ้นเดือนเนี่ยตามจันทรคติ
ครับ
ก็คือใช้วิธีการดูดวงจันทร์ของ
ครับ
จันทร์แรกนะครับที่ได้เห็นเป็นครั้งแรกเนี่ยก็จะนับเป็นวันที่ 1แล้วก็นับไป29วันแล้วก็ดูดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าไม่เห็นก็นับเดือนนั้นไปอีก1วันเป็น30วัน
อืม
ถ้าเห็นก็เดือนนั้นจะมีเพียง29วัน
ครับ
แล้วก็วันต่อไปก็เป็นวันที่1ของเดือนต่อไป
ครับอันนี้ถือว่าเป็นการนับทางจันทรคติ
ครับการนับลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็จะทำให้ปฏิทินของ อิสลามเนี่ยมีระยะเวลาสั้นกว่าปฏิทินทั่วสากลที่ใช้ทั่วไปเนี่ยประมาณปีละ10กว่าวัน
ครับ
นะครับก็ทำให้ในเวลา30กว่าปีเนี่ยก็จะสั้นลง1ปี
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นการนับ วันเวลาของอิสลามปฏิทินอิสลามเนี่ย
ครับ
เราใช้คำว่าฮอศ นะฮะซึ่งแปลว่าฮิจเราะห์ศักราช
ฮอ ฮิต ครับผม
มันมีความเป็นมาอย่างไรถึงใช้ คำนี้ฮะ
ครับก็คือโดยทั่วไปเนี่ยการนับศักราชของ แนวทางต่างๆหรือว่าศาสนาต่างๆเนี่ยก็จะอาจจะนับวันเกิดของศาสดาบ้าง
ครับ ครับ
วันสิ้นชีวิตของศาสดาบ้าง
ครับ
นะครับแต่ว่าในอิสลามนั้น หลังจากที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สิ้นชีวิตแล้วเนี่ยก็มีการ
อืม
ปรึกษาหารือกันในระหว่าง บรรดามุสลิม
ครับ
นะครับในช่วง ท่านคอลิฟะห์คนที่2นะครับก็คือ
ครับ
มีการปรึกษากันว่าจะกำหนดศักราชของอิสลามเนี่ยอย่างไร
อืม
ก็มีคนเสนอ หลักเกณฑ์หลายๆแบบด้วยกันก็คือบางคนก็เสนอว่าให้นับวันเกิดของท่านศาสดาบางคนก็นับ
ครับ
วันสิ้นชีวิตของท่านศาสดา
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มีมาลงมติตรงทัศนะที่บอกว่าให้นับเอาวันที่ ท่านศาสดาเนี่ยอพยพจากนครมักกะฮ์มายัง นครเมืองมะดีนะห์เมืองยัตริบ
ครับ
ก็คือจากเมืองที่ท่านเผยแพร่อยู่เผยแผ่อิสลามอยู่แล้วก็ถูกกดขี่ข่มเหง
อืม
ก็อพยพมาซึ่งเป็นระยะเวลาประมาณ13ปีหลังจากท่านเผยแผ่อิสลาม
ครับ
ให้นับวาระนั้นเนี่ยเป็นศักราชที่1ของอิสลาม
เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
คำว่าฮอก็คือฮิจเราะห์
ฮอฮิจเราะห์ก็คือการอพยพ
ฮิจเราะห์คือมาจากการอพยพ
ใช่ครับ
จากนครมักกะฮ์ซึ่งตอนนั้นมุสลิมถูกกดขี่อยู่
ก็ถูกกดขี่
พอมาสู่มะดีนะห์นี่ก็มีความเป็นไทยและมีอิสระมากยิ่งขึ้น
ก็มา ครับ
จึงใช้จุดนี้เป็นจุดนับ
เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ทีนี้ เดือนที่ท่านศาสดาอพยพมาเนี่ยเป็นเดือนที่
อืม
3แต่ว่าในการนับปฏิทินก็ให้ไปนับเดือนที่1เป็นวันเริ่มต้นคือเดือนมุฮัรรอมเดือนที่1เนี่ย
ครับ
เป็นวันที่1ของศักราชที่1ในปีนั้นปีที่ท่านอพยพมาก็ ตรงกับปีคริสต์ศักราชนะครับก็คือหลังจากท่านศาสดาเนี่ยได้เผยแผ่มาแล้ว13ปี
ครับ
นะครับก็ปีประมาณคริสต์ศักราช650กว่า
ครับ
ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้นี่ก็เป็นปีที่จะขึ้นศักราชใหม่เนี่ย
เป็นปีที่ 1434 ใน
34 แล้ว 1434 ปี
ครับ
นะครับ
ก็คือขณะที่เราจัดรายการเราพูดคุยกันอยู่เนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นของปีฮิจเราะห์ศักราชที่
ครับ
34แล้ว
หมาดๆเลย
ครับเป็นเดือนมุฮัรรอม
ครับ
นะครับ
เอาละครับ ท่านอาจารย์ฟาริดครับ ในเดือนมุฮัรรอมเนี่ยมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเรากำลังเข้าสู่ประเด็น
ครับ
ที่ว่ามีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์
ครับ
ที่สำคัญเหตุการณ์หนึ่งและโดยเฉพาะยิ่งในวันที่10ของเดือนมุฮัรรอม
ครับผม
มีวันสำคัญอันหนึ่งที่เรียกว่าวันอาชูรอ
ครับ
ในวันอาชูรอนั้นก็ มีคำนิยามหรือว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มากมาย
ครับ
พอเป็นสังเขปนิดนึงย้อนหลังไปทางประวัติศาสตร์นิดหนึ่งว่าวันนี้วันที่10เดือนมุฮัรรอมเนี่ย
ครับ
ในศาสดายุคก่อนนั้นก่อนจะถึงนบีมูฮัมมัดและหลังนบีมูฮัมมัดเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรบ้างครับ
ก็คือโดย มโนคติของมุสลิมโดยเฉพาะมุสลิมในประเทศไทยนะครับเราก็มักจะมีเขาเรียกว่าเทศกาลอาชูรอ
ครับ อืม
ก็คือไปถือเอาวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมเนี่ยแล้วก็ถือตาม
ครับ
วจนะของท่านศาสดาที่มีพูดถึงวันที่10มุฮัรรอมเนี่ยเพราะว่า มันจะมีธรรมเนียมของ ชนศาสนาอื่นในสมัยนั้น
ครับ
ที่เป็นชาวยิวเนี่ยนะครับเขาก็มีเทศกาลของเขาในวันที่10อาชูรอ
อืม
แล้วก็ มีวจนะที่เราคุ้นเคยกันว่า ในเรื่องของการนำลึกถึงเหตุการณ์ในเดือนมุฮัรรอมของชาวยิวที่เกี่ยวกับท่านนบีมูซาเนี่ยหรือโมเสสเนี่ย
ครับ อืม
ความจริงเราที่เป็นมุสลิมเนี่ย ก็มีสิทธิมากกว่าพวกเขาเสียอีก
อืม
นะครับท่านศาสดาจึง ได้สั่งให้มีการถือศีลอดในวันอาชูรอ นะครับ
อืมครับ
แต่ว่าเพื่อให้แตกต่างจากชาวยิวเนี่ยก็ให้เราถือศีลอด
ครับ
ในวันที่9และ10 นะเพื่อที่จะให้เป็นลักษณะ
ฮะฮะ
เทศกาลของมุสลิมโดยตรง
ครับ
แต่ก็มี เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่อ้างกันว่าเกิดในวันที่10มุฮัรรอมในอีกหลายเหตุการณ์เช่น
ครับ
ในเหตุการณ์น้ำท่วมโลกที่ท่านศาสดาโนห์หรือว่าโนอาเนี่ย
อืม
ลงจากเรือหลังจากที่น้ำแห้งแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ในวันที่10 มุฮัรรอม
มุฮัรรอมเช่นกันครับ
นะฮะ วันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของท่านศาสดามูซา
อืม
ที่ข้ามทะเลแดงมาสู่ทะเลทรายซีนายเนี่ยก็เกิดในวันที่10มุฮัรรอม
ครับ
เช่นเดียวกันแล้วก็มีเหตุการณ์อีกจำนวนมากมาย แต่ว่าโดย
อืม
ทัศนะหรือว่าเรื่องราวที่พูดกัน เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของว่าท่านศาสดาโนห์เนี่ย
ครับ
ได้ลงจากเรือในวันที่น้ำแห้งเนี่ยหลังจาก
อืม
น้ำท่วมโลกเนี่ย
ครับ
ก็ในวันที่10 มุฮัรรอมนะครับ
มุฮัรรอมเช่นกัน ครับ
ทีนี้ เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยก่อนที่ท่านศาสดาจะถือกำเนิด
อืม ครับ
แล้วก็มีการพิสูจน์กันแล้วว่า ถ้าตามฤดูกาลตามปฏิทินทางประวัติศาสตร์เนี่ย
อืม
ความเชื่อในเรื่องเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะไม่ใช่วันที่10 มุฮัรรอม
อืม
นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือว่า มันมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นภายหลังจากที่ท่านศาสดาได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย นะครับเป็นเวลาไม่เกิน50ปีก็คือ
ประมาณ 60ปี
ในฮิจเราะห์ประมาณ 50-60 ปี
ครับ
ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ในปีคริสต์ศักราชที่
ครับ
680นะครับ ก็ตรง
ฮิจเราะห์ศักราชประมาณ61
เป็นตรงกับฮิจเราะห์ศักราชที่
ครับ
61นะครับท่านศาสดาเสียชีวิตในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 10ก็เท่ากับว่า
ครับ
จากนั้นมาเนี่ยเป็นเวลาประมาณ50กว่าปี
หลัง 50กว่าปีครับผม
นะครับ ก็คือ มีบุคคลสำคัญยิ่งในอิสลามเนี่ยได้ พลีชีพเพื่อที่รักษา สัจธรรมรักษา ความถูกต้องทางศาสนาที่ท่านศาสดามุฮัมมัดได้นำมา
ครับ
บุคคลผู้นั้นเนี่ยเป็นหลานแท้ๆของท่านก็คือเป็นบุตรชายของบุตรสาวของท่านศาสดา
อืม
นั้นท่านศาสดาจึงเป็นตาของท่าน
ครับ
แล้วก็ยิ่งกว่านั้นเนี่ยบิดาของท่านคือท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามเนี่ย
ครับ
ก็เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในอิสลามในยุคนั้น
ครับ
รองจากท่านศาสดามุฮัมมัด
อือหือ
นะครับ ทีนี้ การที่ท่านได้ ต่อสู้แล้วก็เสียสละจนกระทั่งสิ้นชีวิตในเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยนะครับซึ่งเราจะได้พูดกันในรายละเอียดต่อไปเนี่ย
ครับ ในรายละเอียดครับ
นะครับ คือถ้าหากว่าบุคคลหนึ่งเนี่ยได้ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมและความยุติธรรมแล้วก็ปกป้องสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ทั่วไปที่จะต้องมีความรู้สึก เห็นด้วยรู้สึกเห็นใจหรือว่ารู้สึกสงสาร
ครับ
รู้สึกว่าอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมหรือว่าระลึกถึงการเสียสละของบุคคลผู้นั้น
อืม
นะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราควรจะสำนึกอีกประการหนึ่งก็คือว่า เมื่อท่านศาสดามุฮัมมัดเนี่ยได้นำอิสลามอันเป็นสัจธรรมของผู้เป็นเจ้าเนี่ย
ครับ
ซึ่งหมายถึงแนวทางที่ได้นำเอาชาวอาหรับซึ่งเป็นชนชาติของท่านเนี่ย
อืม
พ้นจากความ อวิชชาความโง่เขลาความป่าเถื่อน
ครับ อืม ครับ
มาสู่ความมีอารยธรรม
ครับ
ซึ่งศาสนานี้เนี่ยเป็นศาสนาที่ถูกนำมาจาก ถูกประทานลงมาจากพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
แต่ว่าในเวลาเพียง50ปีให้หลังที่ท่านศาสดาสิ้นชีวิตไปเนี่ย
อืม
สัจธรรมคำสอนของศาสนานี้ก็เริ่มถูกกัดเซาะ
ครับ
เริ่มถูกทำให้บิดเบี้ยวไปจากแนวทางของมันทำให้
อืม
มีการ บ่อนทำลาย
ครับ
ศาสนานี้
อืม
โดยที่ไม่มีบุคคลใดเนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อปกป้อง แนวทางนี้
ครับ
จนเป็นหน้าที่ของ ท่านอิหม่ามฮูเซนที่เป็นหลานของท่านศาสดาเนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้ในวันนั้น
แค่ช่วงเวลาแค่50 ปีหลังจากศาสดาสิ้นพระชนม์ไปเนี่ยนะ
50 ปี ครับ ครับ
โอ้โห
ทีนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าแล้วเมื่อท่านศาสดาเป็นศาสนทูตของผู้เป็นเจ้าเนี่ยแล้วมุสลิมสมัยนั้นเนี่ย
ครับ อือฮึ
กล้าหรือที่จะเริ่ม ฝ่าฝืนบทบัญญัติของศาสนา
ครับ
กล้าหรือที่จะเริ่ม ไม่เคร่งครัดเริ่มมีความหย่อนยาน
อือฮึ
และก็ยิ่งกว่านั้นเนี่ยยังมีการปฏิบัติ สิ่งต่างๆมากมายที่ฝ่าฝืนกับสิ่งที่ พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้กำหนดไว้
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นผู้ปกครองสูงสุดในขณะนั้นคือคอลิฟะห์
อืม ครับ
ซึ่งเปรียบเสมือนก็คือเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรอิสลามเนี่ยเป็นผู้นำในการปฏิบัติสิ่งที่เป็นสิ่ง ฝ่าฝืนและก็ชั่วช้า
ครับ
เหล่านี้ด้วยตัวเอง
อืม
โดยที่ไม่มีใครเนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างที่ว่า
ครับ
แล้วก็ท่านก็ลุกขึ้นมาต่อสู้
อืม
อันนี้คือมูลเหตุ
แต่ผมแปลกใจมาก แค่ช่วงเวลา50ปีก็คือ ช่วงอายุคนหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ามานั่นหมายว่าศาสดาจากไป
ครับ
ทิ้งคำสอนในปฏิบัติเอาไว้
ครับ
และบรรดาซอฮาบะห์หรือว่า บรรดาสาวกเนี่ยนะฮะก็
สาวกของท่าน
ไม่มีใครที่จะคัดค้าน
ครับ
ผู้ปกครอง นะฮะที่ จะทำการบิดเบือนหลักศาสนาก่อน
ครับ
นะฮะแล้วก็ตั้งตัว ทำตัวปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่เหนือคันลองของ ศาสนากำหนด
ครับ
เริ่มจากผู้ปกครองก่อน
ฮะ
แล้วก็มาสู่ผู้ชนชั้นสูงผู้ที่มีอันจะกินผู้ที่ร่ำรวยทั้งหลาย
ครับ
และเหตุการณ์ครั้งนั้นการก่อตัวนี้เป็นระยะเวลาสั้นๆสามารถที่จะนะครับ สร้าง เราจะเรียกกันว่าต่อไปข้างหน้าโศกนาฏกรรม
ครับ
ซึ่งทำการเข่นฆ่า ลูกหลานศาสดา
ครับผม
เพียงระยะเวลาแค่50ปีเนี่ยมันน่าทึ่งมากมันเป็นไปได้ยังไง
ครับ ครับ
นะฮะ
คือ ตรงนี้อาจจะต้องมีการ อธิบายความยาวสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านศาสดาเนี่ยมาเผยแผ่สัจธรรมคำสอนของอิสลามแล้วก็วาง
ครับ
กฎระเบียบกฎเกณฑ์
ครับ
แล้วก็สิ่งที่จะต่อเนื่องที่จะรักษา ศาสนาใหม่และก็ระบอบการปกครองตามคำลองของพระผู้เป็นเจ้าหลังจากท่านเสียชีวิตไปไว้แล้ว
ฮะ
นะครับแต่เราต้องยอมรับว่าในช่วงที่ท่านเผยแผ่อิสลามเนี่ย ก็มีบุคคลอยู่หลายประเภท
ครับ
นะครับประเภทหนึ่งก็คือหลังจากที่ได้รับทราบ คำสอนของท่านแล้วก็พิจารณาว่ามันเป็นสัจธรรม
ครับ
พวกเขาก็ยอมรับ ศาสนานี้แล้วก็เข้าเป็นมุสลิม
ครับ
แล้วก็เป็นผู้ดำเนินตาม คำสอนของท่าน
ครับ
อีกพวกหนึ่งก็จะเป็นพวกที่เมื่อได้รับฟังแล้วก็นำไปพิจารณาใคร่ครวญ
อืม
ตรึกตรองดูแล้วก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเช่นเดียวกัน
อืม
ในเวลาต่อมาไม่นานเนี่ย พวกเขาก็เข้ารับอิสลาม ตามบุคคลกลุ่มที่หนึ่ง
อืม
ทีนี้มันจะมีคนอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายแต่ว่าก็ไม่ใช่กลุ่มที่มีจำนวนน้อยมีอยู่เป็นจำนวนมากพอสมควรก็คือว่า
ครับ
พวกเขาเนี่ยได้ต่อต้าน คัดค้านและถึงขนาดที่ว่าได้ทำการทรมานเข็นฆ่าบรรดาบุคคลที่เข้ารับอิสลามในยุคแรกๆเนี่ย
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นคนอ่อนแอคนไร้ ที่พึ่งคนไร้อำนาจเนี่ย เขาก็ต่อต้านการเผยแผ่ของท่านศาสดามาเนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำสงครามกับท่านมาอย่างยาวนาน
ครับ
แล้วก็ เป็นที่รับรู้กันว่าบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยมีผู้นำของตนเอง
อืม
ซึ่งผู้นำผู้นี้เนี่ยสมาชิกในครอบครัวของเขาเนี่ยก็จะได้ครอบครอง อำนาจในการปกครองของอาณาจักรอิสลามเนี่ยในเวลาต่อมา
อืม
ไม่นาน
ครับ
นะครับผู้นำในกลุ่มนี้ก็คืออบูซุฟยาน
ครับ
ซึ่งได้คัดค้านต่อสู้ ทำการทรมานเข็นฆ่าบรรดามุสลิมเนี่ยมาเป็นเวลาถึง20
อืม
ปี
ขัดขวางท่านศาสดามาโดยตลอด
ครับคือยก กองทัพมาทำสงครามกับท่าน
ครับ
ถึงเมืองมะดีนะห์หลังจากที่ท่านอพยพจากนครมักกะฮ์มาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นหลายสิบสมรภูมิด้วยกัน
อืม
จนกระทั่งวันสุดท้ายก็คือประมาณปีที่20หลังจากที่ท่านได้เผยแผ่อิสลามแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านศาสดาก็ได้ตัดสินใจยกกองทัพจากเมืองมะดีนะห์
อืม
ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองมักกะฮ์ไปประมาณ400กว่ากิโลเนี่ย
ครับ
เข้ามายึดเมืองมักกะฮ์เป็นของท่าน
อืม
ในวันที่ท่านเข้ายึดเมืองมักกะฮ์เนี่ยก็ไม่มีการต่อต้านใดๆเพราะว่ากำลังของฝ่ายต่อต้านเนี่ย
ครับ
ได้อ่อนแอลงมากแล้วเมื่อท่านยึดเมืองมักกะฮ์ได้ท่านก็ได้ทำลาย
อืม
บรรดาเทวรูปที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกราบไหว้เนี่ยรอบๆบัยตุลลอฮ์ บ้านของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย
ครับ
กว่า300รูปจนหมดสิ้นแล้วเนี่ยท่านก็ได้ประกาศ นิรโทษกรรมให้กับบุคคลทุกคนที่เคยต่อต้านท่านมา
อืม ครับ
แล้วก็ท่านก็ยังเน้นย้ำด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เข้าไป อาศัยชายคาบ้านของอบูซุฟยาน
อืม
จะรับความปลอดภัย
ครับ
แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยนะครับครอบครัวของอบูซุฟยานซึ่งประกอบด้วยตัวของอบูซุฟยานเอง
ครับ
ประกอบด้วยภรรยาของอบูซุฟยานคือนางฮินดุน
ครับ
ประกอบด้วยลูกชายสองคนของอบูซุฟยานคือยาซีดกับ ยาซีดบินอบูซุฟยานกับมุอาวิยะห์บินอบูซุฟยาน
อ๋อสองคนมีชื่อยาซีดด้วย
ก็ได้ยอมรับ
ครับ
อิสลาม
ครับ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาไม่สามารถจะปฏิเสธได้แล้ว
นั่นหมายถึงว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าการรับอิสลามของคนกลุ่มนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ได้มาจากความจริงจังหรือศรัทธาอย่างแท้จริงใช่ไหมฮะ โดยภาวะ
คือถ้า
ต่อภาวะจำยอมในเงื่อนไขทางการเมืองหรือในเงื่อนไข
ครับ
ในช่วงนั้นจำเป็นว่าจะต้องรับอย่างนั้นหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ว่าเราจะไม่พูดสิ่งนี้จากการสนทนาของเรา
อ่า
เราจะใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์
ครับ
จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าบุคคลเหล่านี้เข้ารับอิสลามเนี่ย ด้วยสาเหตุใด
อืม
ก็คือในคืนก่อนที่ท่านศาสดาจะเข้ายึดเมืองมักกะฮ์เนี่ยอบูซุฟยาน ได้ขี่ม้าออกไปนอกเมืองมักกะฮ์เพื่อที่จะขอเข้าไปเจรจาต่อรองกับฝ่ายมุสลิม
ครับ
ในผลประโยชน์บางอย่าง
อืม
ซึ่งบรรดาสาวกที่อาวุโสของท่านศาสดาอย่างเช่นท่านอุมัรท่านอับบาสเนี่ยก็ได้ ให้ข้อมูลหรือว่าได้บอกกับอบูซุฟยานว่าในคืนในวันนี้หรือในพรุ่งนี้เนี่ย
อืม
อบูซุฟยานและก็คนของเขาในมักกะเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
ครับ
นอกจากจะต้องยอมจำนนต่อท่านศาสดา
อื
แล้วก็ถ้าจะต่อสู้ก็คือก็ต้องเสียชีวิตถ้าไม่ต่อสู้ก็เข้ารับอิสลามเสียแล้วก็จะอยู่รอดปลอดภัย
ม ครับ นี่เหตุการณ์นี้บันทึกในประวัติศาสตร์
บันทึกในประวัติศาสตร์
ครับผม
แล้วก็ท่านศาสดาก็ได้สั่งไว้นะครับในการที่จะให้เงินสนับสนุนจากไบตุลมานคือเงินกองคลังกลางของอิสลามเนี่ย
อืม ครับ
ก็ท่านได้กำหนดให้กับครอบครัวของอบูซุฟยานด้วย โดยระบุว่า
อืม
หวังว่าบุคคลเหล่านี้จิตใจของพวกเขาจะโน้มเอียงมาสู่อิสลาม
ครับ
ก็คือในเมื่อรับอิสลามแล้วเนี่ยท่านศาสดาก็รู้ดีว่า
อืม
เขาไม่มีทางเลือกแล้วเพราะว่าอำนาจต่างๆเนี่ยมันได้ถูกผ่องถ่ายมาสู่ฝ่ายของท่านแล้ว
ครับ
อบูซุฟยานและคนของเขาเนี่ยก็ไม่มีความสามารถที่จะ ต่อต้านได้ก็จึงเข้ามาอยู่กับฝ่ายมุสลิมเสียแต่ท่านศาสดาก็รู้อยู่แก่ใจดีว่า
อืม
ในจิตใจของคนเหล่านี้เนี่ยยังไม่ได้โน้มเอียงสู่อิสลามท่านจึงบอกว่าการที่ได้จ่ายเงินกองกลางของคลังของอิสลามให้กับพวกเขาเนี่ย เป็นส่วนแบ่งเป็นสวัสดิการต่างๆเนี่ยก็หวังว่าจิตใจของพวกเขาเนี่ยจะได้โน้มเอียงมาสู่อิสลามซึ่งคำพูดคำนี้หมายถึงครอบครัวของอบูซุฟยาน
อืม ครับ อืม
แล้วยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะครับในครั้งที่ท่านอิหม่ามอะลีอะลัยฮิสสลาม บิดาของท่านอิหม่ามฮูเซนเนี่ยแล้วก็บุตรเขยของท่านศาสดา
ครับ
ได้มีความขัดแย้งกับมูอาวิยะห์
อืม
ซึ่งเป็นลูกของอบูซุฟยาน ในช่วงที่ท่านได้เป็นคอลิฟะห์แล้ว
ครับ
ท่านก็ได้เขียนสารของท่านเนี่ยส่งไปถึงอบูซุฟยาน
อืม
ว่าในขณะที่ ท่านศาสดาได้เข้ายึดมักกะแล้วเนี่ยกลุ่มของท่านหรือว่าคนของพวกท่านทั้งหมดเนี่ยรู้แล้วว่าไม่สามารถที่จะต่อต้านอิสลามได้จึงได้ เรียกว่ากระโจนเข้ามาอยู่ฝ่ายท่านศาสดา
อืม
แล้วในช่วงที่กระโจนเข้ามาอยู่ฝ่ายของอิสลามเนี่ย พวกท่านก็หาโอกาสที่จะโจมตีอิสลามอยู่ตลอดเวลาเมื่อ
มีโอกาส
มีโอกาส
ครับ
และในวันนี้ก็คือวันที่ท่านอิหม่ามอะลีได้เขียนสารฉบับนี้ ไปหามุอาวิยะห์เนี่ยก็คือวันที่มุอาวิยะห์กำลังจะทำสงคราม กับอิหม่ามอะลีเนื่องจากมุอาวิยะห์ไม่ยอมให้สัตยาบันยอมรับท่านอิหม่ามอะลีเป็นคอลิฟะห์ ดังนั้น
อืม
ข้อพิสูจน์ข้อนี้ก็คือว่าจากคำพูดทัศนะของท่านศาสดา
ครับ
จากคำพูดและทัศนะของท่านอิหม่ามอะลีเกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องกล่าวจาก ปากของเราว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรต่ออิสลามในวันที่เขาเข้ารับ อิสลามในวันที่ท่านศาสดา
ครับ
ยึดเมืองมักกะ
ให้ประวัติศาสตร์เป็นตัวตอบ
เป็นตัวตอบครับผม
ครับผม ครับคราวนี้เราก็มาสู่เรื่องที่เราจะพูดคุยในเรื่องสำคัญ เมื่อเรารู้อยู่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ
ครับ
ครอบครัวหรือว่าตระกูลของอบูซุฟยาน
ครับ
นะครับ ซึ่ง มี มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่ามุอาวิยะห์
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ฮะ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็คือ ลูกชายของมุอาวิยะห์หรือหลานอบูซุฟยานที่ชื่อเยซีด
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นผู้นำในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ครับ
นะฮะซึ่งเหตุการณ์ที่ว่านี้มันจะมีความเลวร้ายหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นจุดสำคัญซึ่งเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้ทำการศึกษาอย่างไรนั้น
อืม ครับ
คิดว่าเราคงจะคุยกันในตอนหน้า
ครับผมครับ
นะครับเพราะช่วงนี้หมดเวลาลงครับเราทั้งสองผมอาจารย์ฟริดก็ขอจากลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์